ตามที่จินคงแจ้งเข้ามาในนี้น่าจะมีสถาบันวิจัยลับอยู่ มันอาจจะเป็นเบาะแสให้เราก็ได้ ไปกันเถอะ
ในที่สุดบัดดี้โพลิสก็เอาจริงแล้วเหรอช้าชะมัดเลยอ่ะช้าซะยิ่งกว่าเต่าคลานซะอีกนะเนี่ย
ไปกันเถอะโจ๊กเกอร์
อ๋อเดี๋ยวสิเฮ้ย wait
ตอนริวเอจิทาสุคุปะทะมิคาโดะกาโอ
อย่าขยับนะนี่บัดดี้โพลิส
โอ้สเตลล่าจังยังงามไม่เปลี่ยนเลยนะ
อ๋อตายจริงคุณเอลคิโฮเต้นี่นะ
น่าจะอยู่ที่สนามแข่งกาเอ็นคัพนี่นะ
คนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ฉันหรอกนะ
พวกนี้คือ
เราตัวแทนนะสิทุกคนคือตัวแทนจากแต่ละ world ไงล่ะ
คุณครูนิกิโนะยามะ
ตอนนี้มีบางอย่างที่กำลังเข้าใกล้โลก
ข้าสัมผัสได้ว่ามันเป็นความชั่วร้ายที่ถูกเปิดออกจากผนึก
พวกเราที่มาจาก world ที่ต่างกันก็เลยมารวมตัวกันน่ะ เพื่อที่จะสืบเรื่องนี้ยังไงล่ะ
ทำไมคุณแอสโมไดถึงได้มีสองคนล่ะ
ฉันคือแอสโมไดที่เป็นตัวแทนจาก Magic World ส่วนเจ้านี่ฉันตัวแทนจาก Danger World Armor Knight แอสโมไดจ้า
นี่ก็เพราะใน Danger World มันมีแต่พวกสามหาวที่พูดไม่รู้เรื่องเต็มไปหมดเลยนะสิ ฉันก็คือตัวแทนจาก Dungeon World เบลดวิงฟินิก
ตัวแทนจากคาตานะเวิลด์คาชินโคจิ
ฮะ
เจ้านี่นะมาจาก Ancient World Silver Dragon อเดลาสแล้วก็มี ดาบอมตะดูเรนดาเป็นตัวแทนจาก Legend World
ทุกคนมารวมกันจากทุกๆ world จริงๆด้วย
อ๋อจาก Hero World ก็มาด้วยนะ
ฉันมาเป็นตัวแทนให้เขาอีกทอดหนึ่ง
ไอ้นี่
มันก็คือรอยแยกของมิติที่เชื่อมต่อกับโลกใบอื่นนะสิ
เหมือนจะมีสิ่งชั่วร้ายออกมาจากรอยนี่เลยนะเนี่ย
แต่ว่าทุกคนก็มาจากโลกต่างมิติเหมือนกันนี่คะ
พวกเรามาที่โลกได้ผ่านทางบัดดี้การ์ดที่เป็นประตูเท่านั้นแต่ว่าเจ้าสิ่งนั้นมันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง
เข้าใจแล้วล่ะครับ ผมจะลองตรวจสอบดู
ทาคิฮาระคง
ถ้าไม่มีใครเข้าไปก็ไม่รู้หรอก พวกคุณก็มารวมตัวกันเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะเป็นคนไปเอง
เอาข้าติดตัวไปด้วยสิ
คุณทาคิฮาระ
อาจจะได้รู้เป้าหมายที่แท้จริงของกาเอ็นเคียวยะก็ได้นะ
Freeze บัดดี้โพลิส
คิริคุง
ผมจะไปเองครับ มันเป็นความรับผิดชอบของผมเอง
ให้คิริคุงจัดการเรื่องนี้พร้อมกับหัวเราะคิๆเถอะนะ
คิริคุง
แบบนี้ดีแล้วแน่เหรอขอรับ
ในฐานะที่ท่านพี่เป็นนินจาแห่งความยุติธรรมนะ
สักวันนายจะเข้าใจเองแล้ว
ดูสิ นั่นน่ะสิ คือจนเมื่อยอีกแล้ว
อะไรกัน
ให้อาคาสกิจัดการเองขอรับ
มารอนานแล้ว
อย่าผลักกันนะคะอย่าผลักกันนะยังมีเหลืออีกเพียบเลยละค่ะ
ดูด้วย
อดีตรองประธานสภานี่ ยิ้มไปกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
ทุกคนเชิญรับ Dark Core Deck Case จำลองกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกกันได้เลยค่ะ
ไอ้นั่นมัน
Dark Core พวกเราได้พัฒนา Dark Core Deck Case ที่ใช้สร้างปาฏิหาริย์
Dark Core จำลองอันนี้จะทำให้การ์ด item และเวทมนต์ออกมาได้จริงเวลาที่ใช้เล่นบัดดี้ไฟท์ด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นเกรฟนิล และ Dark Core จำลองอันนี้ก็จะมอบพลังให้กับเด็กที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเท่านั้นนะคะ พวกเรา มาลองใช้พลังของเด็กๆเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้กันเถอะนะคะ และนี่ก็คือความต้องการของท่านเคียวยะค่ะ
พูดจริงเหรอฉันเอาอัน
ข้าน้อยขออยากได้อยากได้นิ่ง
อาคาสกิ นายก็น่าจะรู้นี่ว่า Dark Core Deck Case เนี่ยมันเป็นของแบบไหน ลืมไปแล้วเหรอว่าทั้งรุ่นพี่โดไอแล้วก็คิริซาเมะโชเซสึต่างก็เคยถูกมันครอบงำมาหมดแล้ว
แต่ว่าถ้ามีไอ้นั่นผมก็จะกลายเป็นนินจาสุดเท่ที่ใช้วิชาแทนไกกับห้าศาสตราใต้ล่าโอนิมารุได้จริงๆนี่ขอรับ
อาคาสกิ
มันน่านะ อย่าไปว่าอาคาสกิเขาเลย
กาโอ นี่นายจะไม่ทำอะไรสักหน่อยเหรอ
พลังของการ์ดจะกลายเป็นจริงขึ้นมา การที่ทุกคนจะอยากได้มันก็ไม่แปลก
แต่ว่าถ้าพลาดแค่นิดเดียวก็จะเป็นอันตรายนะ
ที่บอกว่าเฉพาะเด็กที่มีคุณสมบัติ ก็แปลว่า Dark Core พวกนั้นน่ะก็คือเครื่องมือสำหรับค้นหา Disaster คนใหม่นะสิ
ผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะใช้พลังได้ แบบนี้นะมันถูกแล้วเหรอ นี่คือความยุติธรรมของกาเอ็นเคียวยะกับริวเอนจิทาสุคุอย่างนั้นเหรอ
ฉันคิดว่ารุ่นพี่ทาสุคุ เขากำลังเดินทางผิด
ถ้าเห็นว่าเพื่อนเดินทางผิดหน้าที่ของเพื่อนก็คือต้องไปบอกเขาสินะ
สัญญาขอบใจนายมากนะ
ดาบแห่งความสูญสิ้น Distortion Punisher
จะต้องทำยังไงใช้การ์ดใบไหนถึงจะหยุด Distortion Punisher ได้
เลิกคิดเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้จะดีกว่านะ
ฮะ
ริวเอนจิทาสุคุเป็นคนสร้าง Distortion Punisher นั่นขึ้นมาเองเป็นการ์ดที่ในโลกนี้มีเขาเพียงคนเดียวที่มี
สร้างการ์ดขึ้นมาด้วยตัวเอง อย่างนั้นเหรอ
Deck Purgatory Knight นั่นคือผลงานชิ้นโบแดงของฉัน ที่จะดึงเอาศักยภาพของ Distortion Punisher ออกมาได้ถึงขีดสุด
จะบอกว่าไม่มีทางตอบโต้ Distortion Punisher ได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ต่อหน้าไม้ตายสวนกลับนั้น เวทมนต์สวนกลับถือว่าไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ดังนั้นย่อมไร้ประโยชน์
ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า ฮะ
ทุกคนรอกันนานแล้วหรือยังคะ รอบชิงชนะเลิศของกาเอ็นครับ ทีมเบลดูโซเลชนะ1นัด ส่วนทีมเพอร์กาทรีชนะ1นัด เท่ากับตอนนี้เป็นหน้าที่ของขุนพลที่จะมาตัดสินผลแพ้ชนะกันแล้วล่ะค่ะ ทีมที่ชนะไปได้ในนัดนี้ ก็จะได้ตำแหน่งแชมป์กาเอ็นคัพไปครอง
ว้าว ทุกคนตั้งใจดูกันใหญ่เลย
อยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะอัศวินทมิฬก็คือริวเอนจิทาสุคุคนนั้นนี่เอง แต่ว่าพี่กาโอจะต้องชนะแน่นอนค่ะ ขุนพลของทีมเพอร์กาทรีก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกัน ท่านริวเอนจิทาสุคุนั่นเองค่ะ
รุ่นพี่ทาสุคุ ตอนนี้ผมเองก็ยังจำได้อยู่ที่เราสู้กันเป็นครั้งแรกตอนนั้นน่ะ คือวันที่ผมได้รู้ว่าบัดดี้ไฟท์เป็นเกมที่สนุกขนาดนี้
จามาดาโจมตีใส่กาโอคุง
รับทราบทั้งสอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมตั้งใจว่าจะสู้ให้สนุกยิ่งกว่าวันนั้น
ฉันไม่ใช่ริวเอนจิทาสุคุในวันนั้นอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นอัศวินทมิฬ
สำหรับผมแล้วมันก็คนเดียวกันนั่นแหละ
ทุกๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว สำหรับฉันและการต่อสู้นี้ มันเป็นก้าวหนึ่งที่ตรงไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลก ไม่ใช่การเล่นสนุกเหมือนแต่ก่อน
ไม่ว่ายังไงหัวใจผมก็ยังมั่นคง บัดดี้ไฟท์ไม่ใช่การเล่นงั้นเหรอ รุ่นพี่นั่นแหละที่เข้าใจผิดรุ่นพี่ทาสุคุนี่มันคือเกมที่สนุกมากเพราะงั้นผมจะสู้สุดกำลังเพื่อทำให้รุ่นพี่ตาสว่างเอง ในฐานะเพื่อน ใช้เปลวไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดให้แสงสว่างส่องประกายในหัวใจของผู้คน
โอ้ มาแล้ว
ลูกพี่เจ้าสุริยันปรากฏกายแล้ว เอามาเริ่มลุยกันเลย
โอ้โหนักสู้กาโอแปลงร่างเป็นลูกพี่เจ้าสุริยันเป็นครั้งแรกตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะทำแบบนี้จะมีความหมายหรือไม่เอาจริงๆแล้วฉันเองก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่มีอย่างหนึ่งที่รู้แน่นอนค่ะนั่นก็คือนักสู้กาโอตอนที่กลายเป็นลูกพี่เจ้าสุริยันแล้วจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปและมันคืออะไร
ท่านพี่
พวกเราก็ขอมาเชียร์
ที่นี่ด้วยคนนะโย
เออ
นี่คือ deck สุดแกร่งของพวกเราที่จะเบิกทางไปสู่อนาคตลูมิไนส์ มาคุริวกะ
สัญญาเลือดกำลังจะบรรลุผลจงมารวมกันเหล่าอัศวินแห่งความสิ้นหวัง Dark Luminize ซินฟู Purgatory Knight
บัดดี้ไฟ
Raise the flag
Dragon Wow
Darkness Dragon World
พอต้องฝืนยิ้มหน้ามันเกร็งไปหมดเลยอะ นี่ยังอยู่อีกเหรอ
จบการแข่งขันนี้เมื่อไหร่ฉันจะหายไปเอง
การแข่งนี้น่ะเหรอผู้ชนะก็ต้องเป็นอัศวินทมิฬแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
นักสู้ริวเอนจิเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
Go to work สวมใส่ Purgatory Sword Fatal กาโอคุง ไม้ตายการกันทัวร์ Punisher ที่นายใช้อยู่นั่นน่ะ เดิมทีมันเป็นการ์ดที่ฉันสร้างขึ้นมา เพราะงั้นฉันจะฝังมันด้วยตัวเอง รับไปซะ ดาบแห่งแดนชำระ Fatal
โน
The Move It
ดรัม ฉันให้นายลุยตั้งแต่เริ่มเลย
ได้เลยแต่เมื่อไรก็พร้อมเสมอ
Draw Charge and Draw จะลุยแล้วนะ รุ่นพี่ทัศคุ System มิดเกอร์ดราก้อนไปช่องซ้าย จากนั้น buddy call ดรัมไปช่องขวา
เฮ้ย
Call บูมเมอแรงดราก้อนไปช่องกลาง
พร้อมลุยแล้วเข้ามาเลย
สวมใส่ดาบมังกรดรัมซอส จากนั้นติดตั้ง Dragon Return System เรียบร้อย กาโอ Formation Rest
การ์ดขึ้นครบเลยล่ะ
ของจริงมันต้องจากนี้
ดรัมลุยแล้วนะ พัฒนาไปสุดยอดมังกรเกราะเหล็กดรัมเบรเกอร์ดราก้อน
มังกรเกราะเหล็ก ดรัมเบรเกอร์ดราก้อนปรากฏกาย
โอ้โห ไม่ใช่แค่กาโอ Formation Next จะสมบูรณ์ตั้งแต่ turn แรกเท่านั้นนะคะ แต่ดรัมก็พัฒนาเป็นดรัมเบเกอร์ดราก้อนด้วยค่ะ
ดรัมโจมตีใส่ fighter
รอบหมุนเต็มพิกัดสว่างทะลวงภูผา ริวรัมเบรเกอร์
บินเลยบูมเมอแรงดราก้อน
บูมเมอแรงปาเข้าไปเลย
เฮ้ย ยาว
ย่า
เดกเกอร์ลุยไปพร้อมกับฉันเลย
โอ้ Dance Macabre
โย่
ไรโล่แห่งมังกรดำ The Move It
นักสู้กาโอโจมตี4ครั้งซ้อน จนสามารถทำ damage ได้เยอะมากเลยล่ะค่ะ แต่ท่านริวเอนจิทาสุคุก็ยังสุดยอด เอาใจช่วยนะคะ
ไรอาบิสซิมโฟเนีย
ตอนนี้เพิ่มจำนวนการ์ดบนมือแล้วล่ะค่ะ ต้องมีพลังชีวิตไม่เกิน6หน่วย ถึงจะร่ายการ์ดใบนี้ได้นะคะ
ขอไปช่องซ้าย Purgatory Knight Silver Star Dragon Buddy Call Purgatory Knight กัปตันดิเมออส Sword Dragon ไปช่องขวา
ไม่รู้ว่าทำไมคืนนี้เลือดของอัศวินถึงได้พุ่งพล่าน
ทางนั้นก็โจมตีได้4 ครั้งเหมือนกันสินะ
ไม่หรอก ไม่ได้มีแค่นั้นแน่
ถูกต้องแล้วล่ะ ขอไปช่องกลาง Purgatory Knight คราวโบดราก้อน
อะไรกันเนี่ยนักสู้ริวเอนจิ call Purgatory Knight size 0ลงมาสู่สนามด้วยล่ะค่ะ
เป็นเรื่องแล้วกาโอ
ดิมิออสซอสดราก้อนน่ะสามารถสังเวยเพอร์กาทรีไนท์ในสนามเพื่อโจมตีอีกครั้งได้นะ
ถ้างั้นก็แปลว่า
ใน turn นี้จะมีการโจมตี6 ครั้ง
ติดตั้งการ์ดจงทำลายร่างนั้นเพื่อกายแห่งข้า
แบบนี้จะมีการ์ดโล่กี่ใบก็ไม่พอแงเลยกาอ move ข้าไปช่องกลางสิ
move ดรัมไปช่องกลาง
ให้ข้าจัดการเอง
ดิมิออส โจมตีที่ช่องกลาง
ในนามแห่งเพอร์กาทรีกองอัศวินไร้พ่ายเฮ้อเฮ้อเฮ้อ การที่มายืนต่อหน้าข้าก็เท่ากับยอมรับความตายแล้วรู้ที่ต่ำที่สูงซะบ้างเจ้าลูกชายของเผ่าดอม
ยังหรอกนะ ตอนนี้ข้ายังมี soul เหลืออีกใบนะ จะทนให้มันถึงที่สุดไปเลย
สุดยอดมังกรเกราะเหล็กได้ยินแล้วคิดถึงจริง
ๆนี่แปลว่าเจ้าเคยอยู่ดราก้อนเวิลด์จริงๆสินะ
ต่อไปเป็นตานายแล้วซิลเวอร์สตาฟ โจมตีที่ช่องกลางเลย
รับทราบ
ยังหรอกนะ
ตอนนี้ดรัมไม่เหลือ soul แล้ว
skill ของดิมิออสซอสดราก้อนทำงานได้
จงยอมสละชีวิตเพื่อแลกกับชัยชนะ มอบชีวิตนั้นให้ข้าซะคาโดนัสคาซาคริโอ
ยินดีมอบกายนี้เพื่อชัยชนะแห่งกองอัศวินทมิฬ
โร
ด้วยการสังเวยเพอร์กาทรีไนท์หนึ่งใบ critical ของเพอร์กาทรีซอสเฟทัลก็เพิ่มขึ้น และด้วยผลของเวทมนต์ติดตั้งยังได้เพิ่มอีกหนึ่ง gauge ด้วยล่ะค่ะ
ส่วนดิมิออสที่สังเวย monster ไปก็ยังสามารถโจมตีได้อีกครั้ง
นี่ก็เป็นครั้งที่3นินท่านรัม
ดิมิออส โจมตีช่องกลางอีกครั้ง
ตัวเจ้าที่ไม่เหลือ soul แล้วจะต้องสูญสลายไปในความมืด
โถ่ไว้
ดรัม
ต้องชนะให้ได้นะกาอ ทำให้เจ้าบ้านั้นตาสว่างให้ได้
ช่องกลางเปิดว่างแล้วนะ คราวโบโจมตีใส่ fighter เลย
รับไปซะ
ศรพิษของข้าเข้าเป้าแล้ว เอ้า ลูกพี่ดิมิออสอดราก้อนจัดการได้เลย
จิตใจมุ่งมั่นดี มอบชีวิตนั้นให้ข้าซะ คาโดนัสคาซาทริโอ
มาแล้ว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 
ดิมิออสโจมตีเป็นครั้งที่3จัดการ fighter ซะ
โอ้ ดิมิออสเอ็กซ์เซลิซี่
ในที่สุดการโจมตีของเธอนี้ก็เข้าถึงตัวนักสู้กาโอจนได้ละค่ะแถมการโจมตีจากนักสู้ริวเอนจิก็ตามมากันติดๆเลยละค่ะ
รับนี่ไปซะดาบแห่งแดนชำระ
กาโอ ห้ามให้เสียพลังชีวิตอีกนะ
ไรโล่แห่งมังกรฟ้า
The Move It ถ้ายังขัดขืนก็ทำให้ทรมานมากขึ้นเท่านั้น ฉันไม่อยากให้นายต้องมาทรมานแบบนี้เลย
รอดจากการโจมตี6ครั้งซ้อนได้เหรอเนี่ย
เปล่าหรอกริวเอนจิทาสุคุตั้งใจจะยังไม่ปิดบัญชีต่างหาก
เพราะริวเอนจิทาสุคุมี Distortion Punisher อยู่นี่นะ
การทำลาย Roaring Slash Gargantua Punisher ด้วยต่างหาก คือการสยบกาโอคุงลงได้อย่างราบคาบของจริงนะ นี่ชนะคือความต้องการของกาเอ็นเคียวยะ
คิริคุง โจ๊กเกอร์
น่ากลัวเหลือเกินเรื่องน่ากลัวแบบนั้นน่ะ
ทุกคน หนีเร็วเข้า มันอันตราย
ว่าไงนะ
ถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้โลกใบนี้จะต้องจบสิ้นแน่
ฮะ
ไร แล้วก็เด็กกริมมัว
Roaring Slash Gargantua Punisher ขึ้นมือมาแล้วล่ะ
พลังชีวิตของอัศวินทมิฬเหลือ6หน่วยสินะ
แต่ว่าหมอนั่น ต้องมี Distortion Punisher อยู่บนมือแน่
บูมเมอแรงโจมตีสไฟเตอร์เลย
ไร เพลิงแห่งไฟชำระสถิตอยู่กับเจ้า
เวทมนต์ใบนี้จะสังเวยพากาที่ในหนึ่งใบและทำให้การโจมตีไร้ผลนอกจากนั้นยังสร้าง damage เข้า critical ของ monster ด้วยล่ะค่ะ
อย่าลงหน้า แดกเกอร์โจมตีรุ่นพี่ทัศคุ
Dance Macabre
พลังชีวิตของรุ่นพี่ทัศคุเหลือ4หน่วยถ้าเป็นตอนนี้สามารถใช้ Roaring Slash Gargantua Punisher ได้แล้วล่ะ
ดัมซอสมีอยู่3 critical ก็เท่ากับว่า
รัมซอส
นักสู้ริวเอนจิเหลือพลังชีวิตหน่วยเดียว วิกฤตหนักแล้วค่ะ
เป็นอะไรไปแล้ว พลังชีวิตของฉันน่ะเหลือไม่ถึง5แล้วนะ แถมช่องกลางของพวกเราสองคนก็เปิดว่างแล้วด้วย เข้าเงื่อนไขของ Roaring Slash Gargantua Punisher แล้วนี่นะ
สุดท้ายแล้วนักสู้กาโอ จะเอาการ์ดไม้ตายออกมาใช้หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ได้นะโย ถ้าเอาไม้ตายมาใช้ตอนเนี้ยก็ต้องเจอเวทมนต์สวนกลับสถานเดียวเลยโย
ที่กาโอลังเล ก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ กาโอเหลือพลังชีวิต3หน่วย ถ้าถูกสวนกลับด้วย Distortion Punisher แล้วก็เท่ากับว่าต้องแพ้อย่างเลี่ยงไม่ได้เลย
ถ้าหากบนมือไม่มีไม้ตายสวนกลับก็จะชนะ แต่ว่า
ดังนั้นย่อมไร้ประโยชน์
ใช้ Roaring Slash ไม่ได้แน่ มีแต่ต้องรอ turn หน้าอย่างเดียวเลย
ใช้ไปเลยกาโอ
บาคุ
ใช้ Rolling Slash Gargantua Punisher ไปเลย
บาคุจัง แต่ว่าการไม้ตายสวนกลับมัน
ถ้าบาคุบอกให้ใช้ฉันก็จะใช้ ฉันเชื่อในสุดยอดนักจัด deck ทั้งที่ผ่านมา แล้วก็จากนี้ไป ฉันจะเชื่อในตัวบาคุ แล้วก็ทีมบันดูโซเล่ Final Phase ไร
เลือกที่จะจบตรงนี้เหรอ น่าเสียดายนะกาโอคุ ไม้ตายสวนกลับ ไรโลกที่บิดเบี้ยวเอ๋ย จงย้อนเวลากลับไป ทำลายความเศร้าโศกทิ้ง ดาบแห่งความสูญสิ้น Distortion Punisher ฉันจะเป็นคนช่วยโลก ถึงจะเป็นกาโอคุง ก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจฉันได้อีกแล้ว